สวัสดีค่ะ ดื่มไฟเบอร์กันนะคะ ดีท็อกลำไส้ค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองค่ะ ดื่มก่อนอาหารเย็นนะคะ วันละหนึ่งซอง เดี๋ยวมาดื่มกันค่ะ ตัวดิฉันเองดื่มมา สิบหก ปีแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่ยานะคะ เป็นน้ำผลไม้ เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย หนึ่งกล่องจะมีสิบห้าซอง แบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง ดื่มวันละหนึ่งซอง เดี๋ยวเรามาดื่มกัน ทำมาจากพืชผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้ จะมีแก้วเช็คให้ด้วยนะคะ มีแก้วเช็คแบบนี้ ใส่น้ำ จะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้ ใส่น้ำครึ่งแก้ว ใส่น้ำครึ่งแก้ว ไฟเบอร์หนึ่งซอง จะก่อนอาหารเย็นหรือหลังอาหารเย็นก็ได้ ถ้าก่อนอาหารเย็นก็จะช่วยลดความอ้วนด้วย ลดหน้าท้องนะคะ ทำให้เราอิ่มทานข้าวได้น้อย หรือก็อิ่มไปเลย ไม่ต้องทานข้าวเย็นเลย จะช่วยได้เยอะค่ะ หนึ่งซองนะคะ เช็คให้เข้ากัน เขย่าให้เข้ากัน เสร็จแล้วดื่มหมดแก้วทันที ถ้าช้ามันจะอืดนะคะ ดื่มหมดแก้วทันที รสชาติดีค่ะ อร่อย เป็นน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้ว ตัวนี้จะช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ของเสียตกค้างในลำไส้อะค่ะ แล้วก็แก้วที่ตามนี้สามารถดื่มคลอโรฟิลล์นี่นะคะ เป็นคลอโรฟิลล์ เป็นน้ำคลอโรฟิลล์ค่ะ คลอโรฟิลล์นี้จะช่วยขับล้างสารพิษในเลือดค่ะ ตัวนี้ ดีมากเลยนะคะ คลอโรฟิลล์ ช่วยขับล้างสารพิษในเลือด ความดันไขมันเบาหวาน มือเท้าชา ปวดหัวไมเกรนค่ะ ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือดค่ะ ตัวนี้ แก้วนี้ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ ค่อยๆจิบไป แต่ให้หมดแก้วค่ะ รสชาติดีค่ะ ลองนะคะ สำหรับไฟเบอร์นะคะ อยากให้ลอง เราจะมีสามซองแบบนี้นะคะ ไฟเบอร์สามซอง สองร้อยหกสิบ นะคะ สามซอง สองร้อยหกสิบ บริการเก็บเงินปลายทาง อันนี้ให้ลองสินค้าก่อน สำหรับคลอโรฟิลตัวนี้ ตัวนี้ช่วย ขับล้างสารพิษในลำไส้ คือดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ตัวนี้ล้างลำไส้นะคะ ส่วนตัวนี้คลอโรฟิลนี่ล้างเลือด ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ ผสมน้ำดื่มนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือดค่ะ อยากให้ลองค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดื่มคลอโรฟิลกันนะคะ สวัสดีค่ะ